ข้าวแดง
อ่า นี่เคลือบแล้ว นี่กำลังลงมือเคลือบรอบแรก เงาเลยรอบแรก สีส้มลายพัด มือเคลือบ ดูมือเคลือบ ทรงโจร
สองตัวด้วย
มือเคลือบ รอบแรกนะเนี่ย นี่ ลายพัดสีส้ม
ไอ้ต่ายมันหลุดวงโคจรโลกเลยใช่ไหม ได้ไม่เลย
รอตัวมันอยู่ไอ้สัตว์ยกหวดแม่งเลยไอ้สัตว์ เฮ้ยกูเจอตัวก่อนตีแท้
ว่ามันหลุดจากวงโคจรไปแล้ว
ไอ้เหี้ย
อยู่บ้านอยู่บ้านส่งอะไรเขาวันนี้
เดี๋ยวดูสีเทาดิ สีเทานั่นเคลือบแล้ว ยังรอบแรก อีกรออีกรอบก่อน
ไอ้สัตว์กูนั่งเล่นไพ่เห่ากูนั่งดูดยาอีกเลย ใช่ ตาย